วันนี้มาเจอกันวันที่แบบงานใหญ่ที่สุดไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงแล้วเป็นไงว่างความตื่นเต้นเต็มร้อย
ใช่ครับ ตอนนี้เริ่มแล้วฮะ ก็ตื่นเต้นจนซ้อมตื่นเต้นในวันที่เราทราบว่าจะมี fan con ใช่ไหมครับ แล้วก็ เราก็รีบเช็คตารางกันเลยว่าเรามี เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาจอสกับกวินบินไปต่างประเทศไป fan meeting ค่อนข้างบ่อย แล้วก็รวมถึงกับถ่ายซีรีส์เรื่อง Only Friend ด้วย ก็เลยพยายามดูตาราง เพราะว่าเราอยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วออกมาให้มันดีที่สุด ก็จนถึงตอนนี้ก็มีช่วงอาทิตย์หนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยใกล้แล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ซ้อม จนไม่หายตื่นเต้น แล้วก็ตอนนี้กลับมาก็จะเริ่มละ
นี่คุณหายตื่นเต้นละแต่ว่า
เดี๋ยวขึ้นหลังเวทีอะแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้เจอแฟนคลับแล้ว แล้วก็มีถ่ายรูปกัน benefit อะไรเรียบร้อย ก็รู้สึกได้ถึงว่าเขาแบบตั้งใจที่จะมาดูเราจริงๆอะครับ ก็ ถึงผมคิดซะว่าเรามาจอยไปด้วยกันมา enjoy ไปด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เป็นประสบการณ์ที่มันจะไม่มีวันลืมเลย ก็ เป็น memory ที่ดีด้วยกันครับ
เมื่อกี้ได้รับ energy จากแฟนๆมาเยอะขนาดไหนเป็นยังไงว่ามันแบบว่ามันแบบมั่นใจมันแบบพร้อมที่จะทำให้เขามีความสุขแล้ว
ล้นเลยฮะตอนนี้ เราตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
ก็เหมือนรู้สึกว่าพอไปเจอแฟนคลับเมื่อกี้ครับมัน เหมือนมันเป็นการ warm up นิดนึงว่าแบบเราจะเจอกับใครบ้าง เราจะเจออะไรบ้างในงานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าดูทุกคนแบบเขาก็ดีใจที่แบบอยากมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับเรา ก็ดีใจครับที่แบบมันได้เห็นภาพนั้นก่อนที่เราจะเล่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟนๆจะได้เจอความ invisible หรือว่า
อ๋อแน่นอนครับ เราก็จะ walk through the journey of Invincible ไปด้วยกันนะครับ คือมันต้องย้อนความว่าทุกอย่างมันก็เกิดมาจากซีรีส์เรื่อง My Golden Blood ใช่ไหมฮะที่มันมี success ขึ้นมา แล้วก็เพราะว่าแฟนๆเขาคอยสนับสนุนทาง X แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียมันก็ทำให้เรามีวันนี้อะครับ มันทำให้เรา มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบกระแสมากพอที่จะจัดแฟนคอนขึ้นมาได้ ก็
ก็เป็นวันที่แบบ
ดีใจครับ
คิดว่าเราสองคนก็เหมือนรอมานานเหมือนกันนะครับคิดว่า
ใช่คือเราก็คิดไว้แล้วมันต้องเกิดขึ้นเพราะเราก็เชื่อมั่นในตัวพวกเราสองคนนะครับ แล้วพอมันเกิดขึ้นจริง ๆ เราก็ เดี๋ยวถึงเวลาที่อยู่บนเวทีจริง ๆ มันก็จะต้องแบบ ผมจะพยายามบอกตัวเองว่าให้อยู่กับ moment ให้ได้มากที่สุดอะครับ พยายามอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าที่เราซ้อมมาหนักมากๆ มันผ่านไปหมดแล้ว วันนี้เราคือปล่อยจอยแล้ว
ใช่เรา run through กันไปแล้วนะครับ
เราคือปล่อยของแล้วเราให้มันแบบหลับตาปุ๊บแล้วมันไปเองเลยอะไรเงี้ยครับ
โชว์หลากหลายเนาะวันนี้
งั้นคุณก็เดี๋ยวผมหลับตาคุณก็จูงผมไปด้วยแล้วกันนะ
ปล่อยใจไปเลย
ปล่อยใจไปเลยใช่ครับ
ปล่อยใจ ครับ
เรื่องของสไตล์นี้แน่นอนครับว่าพวกเราโชคดีมากๆที่เพลง เราก็ที่เราเลือกมาคือมันโอเคหมดเลย มีทั้งความเป็นไทย มีความ unique มี characteristic ของพวกเราทั้งสองคนนะครับ แล้วเดี๋ยวไม่อยาก spoil เดี๋ยวใกล้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะต่างกันยังไง แต่ผมว่ามันเป็นโชว์ที่สนุกมากๆเลยครับ
ผมว่ามันสนุกแล้วก็มันหลากหลายด้วยครับอาจจะแบบเห็นหลายอารมณ์มีหลายๆแบบ คือไม่อยากพูดเยอะครับแต่มันมีหลายอย่างมากๆครับ
ได้โชว์ทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆครับ
แปลว่าทุกอย่างที่แฟนๆคิดเอาไว้น่าจะได้เห็นในคอนเสิร์ตนี้แน่นอน
ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรไปบ้างแต่ว่าน่าจะผมว่าก็ครบอยู่ครับ
เออ
ได้เห็นบอก
ครบ
25%ของโชว์จะมีความคลั่งรักเกิดขึ้นไม่ใช่เหรอ
25เองเหรอ
เอออุ๊ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคยเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ผมไม่ศูนย์ก็ร้อยเลย
โอ้
ในเรื่องของความเต็มที่กับทุกอย่าง
ยังไงคะกวิน
ก็ คิดว่าของผมแบบ อย่างที่ผมบอกอะเพลงที่ผมเลือกมาทุกอย่างก็คือแบบ ผมว่ามันหลายอารมณ์มากๆถ้าแบบ คือมันไม่สามารถแบบ แบบข้างรัก50หรือแบบอาจจะมัน25อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันแบบมันผมรู้สึกว่ามันครบทุกอย่างครับ ที่ผมอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
อย่างตอนที่เห็นบัตรโซเอาอะไรเงี้ยความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่กระแสตอบรับดี แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจมาเจอเรา ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่เขาบินมาเหมือนเมื่อกี้ก็เราก็มีโอกาสได้เห็นว่าพยายามผมก็จะพยายามเช็คว่าเออมีมาจากประเทศอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ people <laughs> around the world เลย
เออ
ใช่ครับ ที่เห็นก็แน่แน่ๆก็จะมีที่แบบเซอร์ไพรส์ก็คือมีอินเดีย มีมาจากปารีสอิตาลี มาจากอเมริกา ใช่ครับ
ซ้อมทันไหมภาษาเผื่อทักทาย
อ๋อปารีส
ฝรั่งเศสได้ไหม
เจอเชื่อน้ำ
เออ
เดี๋ยวน้ำ
เออไม่ได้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 
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ๋อ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปดูที่บนเวทีดีกว่าครับ
อ่ะขอพูดถึง guest ซะหน่อย เราจะมีใครมาให้แฟนๆได้เห็นบ้างไหม
ครับ อ๋อโอ้ย
พูดอะไรได้บ้างนะถึงเกสเนี่ยถ้าพูดแล้วจะรู้หมดเลยนะ
พูดถึง guest เหรอ guest ต่อไปแล้วกันนะครับ
แต่
guest G U E S S
แต่ผมรู้สึกว่าอ่ะ
ผมว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราที่เราเลือกมาแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนมันแบบอ่ะขอให้ reaction นี้หน่อยเออเนาะ
ก็รู้สึกว่าเลือกมาที่มันเหมาะกับเรา ครับหลักๆนะครับ
ก็มันจะมีstory หมดเลย ว้าวอยู่แล้วครับว้าวแน่นอน ทุกคนก็เฮ้อ
มีคนที่แบบมีแบบแฟนๆเขาเดากันบ้างไหมเราได้เห็น
ผมไม่ทราบว่าเขาเดาใครบ้างอะดิครับ
อืม
หรือว่าแบบทีเบก้าไม่อาจจะไม่ได้แสดงแล้วเป็น virtual reality แล้วเขาก็อาจจะมากันอยู่หรือเปล่า
อ๋อแบบ เป็นซูม ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ญี่ปุ่นกันใช่ไหม
คริสสิงออฟกันเตนิว
<laughs>
มาโผล่นี่
เราใช้วิธีเอ่ยคนที่ไม่อยู่แน่ๆเนาะจะได้ไม่
อันนั้นคือไม่อยู่แน่ๆนะครับ
spoil เนาะตรงนี้
คือผมกับกวินมี คือชอบ spoil ตลอดเลย
ก็ลองไปดู
วันนั้นวันนี้ยังไม่มีนะ so far so good เมื่อกี้เกือบละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม spoil หรือว่า
เอ้ยโอ้โห both of us man come on
both of us
เอ๊ะ
<laughs> ผมไม่ค่อย spoil เท่าไหร่นะ
ขอ digital footprint ด้วยนะครับ
ผมจะเป็นคนแบบคอยเบรกคอยเบรกมากกว่า
แท็กมาด้วย
อันมีลูกชายไหมคะลูกชาย
อ๋อน้องกวินครับ
คนเล็กของเรา
มาอยู่แล้วฮะ
เมื่อวานก็เจอกันไปรอบหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วก็ แบบรับแขกอยู่ข้างหน้าเวที
เออเห็นคราวนี้เขา entertain
ข้างหน้างานใช่ไหมครับ
แฟน
ลูกเราก็เป็นงานอยู่นะ
ครับน่ารักครับน่ารัก
ถ้าพูดถึง setlist อะเพลงอะมันเคานานไหมจอร์จกว่าจะได้มาเป็นเซตเนี่ย
คือเราก็เราทำไว้ตั้งนานแล้วครับผมทำไว้แบบเหมือนพอ รู้ว่าต้องเล่น Golden Blood เราก็มี list ไว้แล้ว ว่าเราในค่ายเราแบบเราชอบเพลงอะไรบ้างนอกค่ายที่มันพอเป็นไปได้รวมถึงเพลงภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าถ้าผมเองก็ ถ้าได้ร้องเพลงสากลเนี่ยเราก็จะ happy มากๆเลยเพราะเราก็ถนัดฟังเพลงสากลมากกว่า ส่วนพอขอไปปุ๊บเนี่ยก็ 70-80% ที่ขอไปก็ได้หมดเลยแล้วก็มีที่เขาเสนอมาแล้วเรารู้ว่าเฮ้ย เพลงนี้แบบดีมากเลยอ่ะเหมือนอ่ะเพลงเปิดแล้วกันเพลงหนึ่งที่เขา เสนอมาแล้วแบบเฮ้ย เราเคยฟังเพลงนี้เหรอเราไม่
อืมใช่ใช่
เนาะมัน such a good opening song
ใช่รู้สึกว่ามันสนุกแต่ว่าเราก็ต้องพอฟังแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้เพลงอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับต้องมาจำ
ซ้อมเลยฮะ
ทุกๆอย่าง
แต่ว่าจะได้เห็น character ของเราทั้งสองคนชัดเจนในเรื่องของ music ครับว่าจอสมี music taste ประมาณไหนกวินมี music taste ประมาณไหนมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราโชคดีมากที่เพลงที่เราเลือกไปอ่ะมันได้หมดเลยครับ
อย่างเรื่อง dance ที่บอกแฟนไว้ว่าจะมีให้อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแบบ
ถ้าไม่มีก็แปลกๆเนาะก็ต้องมีให้เขาหน่อยแล้วเขาขอขนาดนี้คือผมอ่ะเขาเห็นผมเต้นมาตั้งนานอยู่แล้วแหละแต่ว่าคนนี้ ดูว่าเอวจะเป็นยังไงบ้าง
ว้า
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่ะเท่าที่เราเห็นมาแล้วอะ
เฮ้ยก็ ไม่ธรรมดา
เออ
ก็ยังขยับได้อยู่ไม่ได้ไม่เริ่มสนิทกับร่างกายมากขึ้นแล้วกัน
เอวแข็งครับ เมื่อก่อนเอวแข็ง <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เอง
เดี๋ยวไป warm เดี๋ยวไป warm เดี๋ยวไป warm เดี๋ยวยืดให้เดี๋ยวยืดให้
ยังไงกวินมั่นใจหรือยังกับการ dance ของเรา
การ dance เหรอครับก็ผมก็รู้สึกว่าซ้อมมาแน่นพอสมควรแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกพร้อมแล้วครับ
กวินให้คะแนนร้องเพลงวิจอเท่าไหร่คะ
ให้คะแนนร้องเพลง ผมรู้สึกว่าแบบ เอออุ๊ย ผมกดดันแล้ว
รอเลยรอเลย
คือตอนแรกอ่ะผมรู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นสายแบบ vocal มากๆขนาดนั้นตอนที่เราแบบ รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตตอนที่เราเริ่มซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ผมรู้สึกว่าเห็นแบบการพัฒนาของเขามาแบบ เยอะมากๆเลยตั้งแต่แบบอ่ะตั้งแต่เดือนที่แล้วจนมาเดือนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันขึ้นมาแบบ เยอะมากๆอะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
อืม
พี่จอให้คะแนนการ dance ของกวิน
ผมว่าจริงๆเขาเป็นคนที่ถ้าทำอะไรได้ทำจริงๆแล้วมันจะเรียนรู้ได้เร็วนะแต่ว่าเขาจะชอบจับกีตาร์มากกว่าไง
อ่าอ่าอ่า
ก็ พยายามดึงออกมาจอยให้อะไรมากขึ้นสุดท้ายแล้วผมว่ามันอยู่ที่ เรา enjoy กับมันหรือเปล่าเราอยู่กับ moment เราพยายาม feel กับ music กับ groove กับ rhythm มากกว่าไอ้เรื่องของการว่าขยับเก่งนู่นนี่นั่นตัวแข็งอะแต่ถ้า inner มันได้อะ
อ่ะ
มันก็ได้อะเนาะ
โอ้ เน้น inner
ผมว่าเป็นอย่าง เป็นเรื่องแบบนั้นมากกว่า
อืม แต่ว่าเห็นเมื่อกี้เขาแฟนๆเขาแซวถึงกำไลคู่วันนี้ต้องใส่ขึ้นเวทีหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ
เออเหรอ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ
เออ อ่ะโอเคมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมแบบว่าเออสนับสนุนเรามาถึง
ก็
บัตร live streaming
ครับ ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่ อยู่ใน hall กำลังจะเข้าไป perform ด้วยกันหรือว่าที่ดูอยู่ทางที่บ้านนะครับที่ support เรามาถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มี JOSS GAWIN Invincible FANCON เกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมารวมถึงที่ผ่านมาเลยแหละที่ผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไร ใหม่ๆหลายๆอย่างเยอะมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ผม สนุกมากก็ขอบคุณที่ทำให้ผมได้ มี experience แบบนี้แล้วก็หวังว่าเราจะสนุกไปด้วยกันนะครับส่วนคนที่มาไม่ได้แล้วหรือว่าดูอยู่ที่บ้านนะครับก็ สามารถซื้อบัตรไลฟ์ได้นะครับไทย
Live streaming นะครับ
Ticket Major นะครับ Maybe to something to international fans.
เป็น
Well, thank you guys for first of all for coming here this early. Like some of them have been here since like the morning. And yeah, we just really appreciate that. And we did all our best for you guys, and hopefully you guys can see it tonight. Thank you.
สุดท้ายมันอยากให้ขอบคุณกันละกันมาถึงวันนี้นะเดินมาด้วยกันตลอดเลย
Thanks.
เดี๋ยวอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันบนเวทีแล้วกันนะครับ
<laughs> เวทีดีกว่าฮะ
ตอนนี้มันยังแบบ
จะมีคำถาม
ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ
จะมีคนเสียน้ำตาไหมอะไรอย่างนี้
คนนี้เลยคนนี้เลย
คนดูไงฮะ
คนนี้เลย
คนอุ้ย
แบบ
เดี๋ยวจะรอดูว่า
แตะไหล่ปุ๊บปุ๊บ
ผมซ้อมมาแล้ว ผมซ้อมฮึบมาแล้ว
แล้วกวินล่ะกวินล่ะเราซ้อมมาหรือยังเราซ้อม
ไม่ร้องครับไม่ร้องวันนี้ไม่เห็นน้ำตาผม
ร้องเพลงอย่างเดียวครับไม่ร้องไห้
ใช่ครับร้องเพลงอย่างเดียวครับ
แล้วคุณกั้นเขินเขาได้หรือยังตอนเนี้ย
ก็ยังเป็น struggle อยู่นะฮะแต่ว่าก็น่าจะคิดว่าน่าจะทำได้ครับ
อ่าทุกคนจะรอดูนะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
ครับ thank you นะครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
มี insert ไหมคะ